วันนี้เราจะไปไหว้พระ ที่วัดเชิงเขา
วัดเชิงเขาค่ะ
อ๋อย
โชคดีอาจจะได้รับเลท
จอดรถเรียบร้อย
เป็นของขวัญเป็นรางวัลก็ได้
ที่จอดรถเยอะมากครับไม่ต้องกลัวครับมานี่ แต่จอดรถจะเดินไปไกลหน่อย
เครื่องดื่ม ที่เป็นราคาวัดเบาๆไม่แพงจนเกินไป
3 ใบ
ได้กับป้ายนะโยมป้ายด้านหลังนี้ ตอนนี้มาแล้วในขบวนช้างมาแล้วเนี่ย
เอา
ชุดนี้จะเต้นโชว์
นี่ก็ได้
ทำการแสดงเลดไหมโยมนั่นเลดไหม เลดออกอีกแล้วโยม
มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยยายอ้วน
ก็ออก ให้บริการในการขี่ช้าง
ถ่ายไม่พักเลยยายอ้วน โอ้นี่มีน้ำตกด้วย อ๋ออันนี้เรามาขึ้นลิฟต์ ขึ้นได้ทีละ10คนนะครับ ไม่เกิน10คน
หลวงพ่อรวยอยู่กับหลวงพ่อรวย ได้ศึกษาวิทยาคมนี่แหละเพราะ ประตูมาแล้วก็เจริญพรนะบุญดอกไม้อยู่ทางด้านนี้
โอ้สวยงาม
ออกจากลิฟต์ก็ทางด้านนี้ถ้าขึ้นบันไดมาก็ทางด้านโน้นจากบุญดอกไม้มี2 จุดนะ ขึ้นนำ นักบุญขึ้นมาเรื่อยๆจากคุณโยมนะบางทีจะลงบันไดที่รอนานเลยคุณโยม
ประจำวันเราเกิดวันไหน
นะ
สวยงามมาก
ประจำวันเกิดในที่
แต่ตอนนี้ก็พอได้นะ
กัน
โยมท่านใดทำบุญ100 บาทนะจะมอบเหรียญให้นะจะมอบเหรียญให้
นะต้องไปหาพระคุณเจ้าได้เลยหลวงพ่อรวยแล้วเอา100
นะ เป็น
บาทใส่เข้าไปแล้วตาหลวงตาแจกให้
ก็ไปที่ฐานใส่บาตรกันได้นะ
สวยๆใส่คู่ลูกใส่คู่นะจะดอกไม้เทียน
ทางด้านนู้นก็มีพระเจ้าเปิดโลกนะคุณโยมนะพระเจ้าเปิดโลก
ที่ตัดไปว่ามาตรงนี้นะลูกตรงนี้นะ
ส่วนคุณโยมท่านใดอยากจะทานน้ำเย็นนะอยู่ในถังสีเหลืองๆทุกใบเลยคุณโยม
นับได้หมดนับได้ตรงนับได้
นะเปิดทานกันหลายทีได้มีหลายหนเจ้าคุณโยมนะทำบุญหลายหนได้กุศลหลายต่อ
นะครอบครัวหนึ่งก็ 100 บาทดอกไม้เหรียญได้เลยจ้ะรับเหรียญ1 เหรียญหลวงตาแจกให้นะ
ก่อนที่บุญเก่าเราจะหมดไปเรามาสร้างบุญใหม่ไว้หนุนนำจากคุณโยม
หลวงตาแจกให้ ก่อนจะลงตักอะไรนะคุณโยมนะการลงโลกเปิดไปทั่วแล้วแต่จะลงตักเขาเราไปซื้อที่ดิน1 ล้านบาทเอาโฉนดที่ดินไปลงโคกใหญ่ด้านล่างได้เลย
ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ทางด้านนี้นะ ออกมาจากประตูทางลิฟต์แล้วก็ขวา
เอาโฉนดที่ดินไปลงโคกใหญ่ด้าน
ทางเมื่อคุณโยม
แล้วเราเนี่ย บางทีการค้าขายกันทุกวันนี้โอ้โหค้าขายบางทีก็ไม่ได้อยากได้ไปไหนไม่ได้ไปสายแต่เรามีโอกาสได้โยมเนาะมีโอกาสนะเราก็มาทำเอาตรงนี้แหละจะมาทำเอาตรงนี้ ฉะนั้นก็มาทำเอาตรงนี้นะบูชาธูปเทียนทอง เข้ามาเป็นครอบครัวก็ครบ100 บาท อากาศลอยตาตะบนก็ตอนวันนี้โอ้โหร้อนนะตอนเย็นนี้ก็จะได้ในวันนี้นะ ลมเริ่มแรงขึ้นมาทุกขณะขณะนั้นอาจจะ ไม่รู้ฝนจะตกจริงๆหรือเปล่า นะอาหยุดไว้ก่อนคณะกรรมการพระมหาธาตุทั้งองค์เลยจ้ะนะเอาสาธุสาธุ
เข้าไปข้างในไหม
หลวงตาจะให้อะไรเนี่ยหลวงตาจะได้ใช้ถึง มาหลวงตาผูกแขนนะลูก นะหลวงตาผูกแขนนะหลวงตาก็มีให้เหมือนกัน
เดี๋ยวเข้าไป ถ่ายมุมนี้ก็สวย
ดูให้หนึ่งขังมาจากหลวงตาจะได้กราบ แวะก่อนจะทำบุญร่วมกัน100 บาทรับเหรียญ1 เหรียญได้เลยจ้าดอกไม้ธูปเทียนทองนะคุณโยมเนาะ ลมเริ่มแรงละ บูชาธูปเทียนทองกันทุกวันจ้าเรามาทำบุญนะโยมเนาะเรามาทำบุญกันนะเราโยมมาแล้วแล้วก็บูชาธูปเทียนทองกันจะเป็นการ ประกาศราชการของราชการจากการก็จะต้องเป็นผู้บูชาธูปเทียนทอง เอาไปห้อยหน้ารถ ใครได้ไปใส่สร้อยห้อยคอแล้วก็รวยกันนะรวยก็หลวงพ่อรวยอยู่แล้ว นะก็รับเหรียญได้เลย แต่ครอบครัวหนึ่ง100 บาทรับเหรียญได้เลยลมลุกเย็นๆกันซะก่อนนะนั่งพักใจลมลุกเย็นๆกันซะก่อน นะเรามาก็ได้ลมลุกตอนแต่ตอนนี้ เป็นแลนด์มาร์คแห่งเมืองแห่งใหม่ของสระบุรีของเรา
นะคะ
ทีนี้
จะมืดๆหน่อยนะครับ อ๋อมันเป็นสีนะครับ ไหว้อะไรอย่างนี้ อืมครับ มีการโยนเหรียญ ออกแล้ว เราก็จะมาเจอหินตายาย
การอนุโมทนาจ้ะ ให้เทวดาได้ยินพระอินทร์ได้ชื่นชมพระบรมสรรเสริญนะ ขอรอให้รวยรวยเฮงเฮงเฮงรวยจะขอรวยยิ่งขึ้นไปนะ
นี่วิหารหลวงพ่อรวย
ขอให้ฐานะคุณโยมสูงส่งยิ่งขึ้นไปจ้ะ อย่าได้100 บาทนะ นะโมพุทธายะยะทาวุโมนะธรรมะสังโฆปามัจจุบาเตชะตุเทวะจนาวิเวนะเมตตา
ได้
บาทมูลค่าสูงสุดเงินแท้หนัก4 บาทลงยาสวยได้จริงแจกจริงและอาตมาก็ดื่นดูจริงๆเหมือนกันนะตอนนี้
ดึกๆคนเริ่มเยอะขึ้นเลย คนเดินทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ
ลองถามลูกถามหลานว่าเบอร์อะไรเบอร์อะไรดีเอ่ย มาโยมใครยังเงินไม่หมดไม่ไล่โยมนะเขาบอกว่ารีบเอาไปเลย อะไรดูรุ่นอะไรดูป้ายเอา ดูดีๆเนาะขอให้โชคดีเลขเงินแท้ตอนนี้น่าวัตถุมงคลทางใจ100กล่องให้ลูกน้องบริวารรับจับรางวัลก็ได้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยโยม
ชีวิตของเราเองคิดจะกระทำการอันใดก็จะสำเร็จ
หรือว่าคุณแผนไปแล้วกัน รับ
โอ้มี
ไปเลย
ผลไปด้วยดี
รถรับส่ง
1 เส้นหนัก4 บาทมูลค่าเป็น
สมดังใจปรารถนาทุกสิ่ง
กลับแล้วจ้า
บางคนเนี่ยจะพูดให้ฟังว่าเขาจะเอาแต่หัวเลสเพราะว่าอะไร
คนทยอยกันมาเยอะเลย นี่ที่จอดมอไซค์ อ่ะ
ได้บุญเยอะเลยค่ะ
จบแล้ว
จบคลิปนี้แล้วกลับบ้านกันนะ
ไหว้พระเชิงเขา
อืม
กลับบ้านกลับบ้าน ต่อให้เหนื่อยเลย
ไม่ได้เลทเลยค่ะ ได้แต่พระมา
<laughs> กลับบ้านกันครับ